อากาศร้อนๆแบบนี้พวกเราไปยังดินแดนหิมะกันบ้างดีกว่าค่ะ
ได้เลยค่ะ วันนี้พวกเราทีมงานจาก LINE WEBTOON อยากจะมาแนะนำโรแมนต์แฟนตาซีเรื่องใหม่เรื่องอีกาชอบสิ่งที่เปล่งประกายนั่นเองค่ะ
ดินแดนหิมะเนี่ยเป็นดินแดนที่หนาวเหน็บมากๆ แต่ที่แย่กว่านั้นก็คือมีชนเผ่านอร์กันนักปล้นผู้เหี้ยมโหดได้มาปรากฏตัวขึ้นค่ะ
พวกเขาเนี่ยเอาทุกอย่างของประชาชนที่อาศัยอยู่ในดินแดนหิมะไปจนหมดสิ้นเลยค่ะ ไม่เว้นแม้แต่ผู้หญิง
ทั้งสองดินแดนเนี่ยก็เลยเกิดสงครามยืดเยื้อมาเป็นเวลานานกว่า 37 ปีค่ะ
แต่สุดท้ายแล้วผู้ที่ตัดคอผู้นำชนเผ่านอกันได้ก็คือเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง
เด็กผู้หญิงเหรอคะ คือทำสงครามกันมานานกว่า 37 ปี ไม่มีใครจัดการเขาได้เลย แต่เด็กผู้หญิงคนนี้กลับตัดคอเขาได้เหรอคะ
ใช่แล้วค่ะ เธอใช้พละกำลังที่เหนือกว่าจัดการกับผู้นำนอกันที่ตัวใหญ่กว่าเธอถึง2เท่า จนผู้คนขนานนามว่าเป็นสัตว์ประหลาดเลยค่ะ
หลังจากนั้นพระราชาก็เลยได้เรียกวีรสตรีสงครามคนนี้เข้าไปพบในวังค่ะ และนั่นเป็นครั้งแรกที่อัศวินสาวไร้พ่ายได้เจอกับเจ้าชายรัชทายาทจอมเสเพล
โอ้ยอยากจะรู้แล้วสิว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปพลาดไม่ได้แล้วนะคะ ติดตามอ่านต่อได้ในเรื่องอีกาชอบสิ่งที่เปล่งประกายได้ใน LINE WEBTOON อัปเดตทุกๆวันพฤหัสค่ะ
ถ้าอย่างนั้นวันนี้เราสองคนก็ขอตัวไปอ่านต่อกันนะคะ สวัสดีค่ะ